สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx Combo นะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเกรดหรือว่ากิจกรรมนั่นเองนะครับอัปเดตนั่นแหละนะวันนี้มาพบกับผม nutserx นะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะทำการเติมเกมนะครับฝากร้านไว้ด้วยกับร้าน Stella Go Plus นะครับเพราะว่าร้านนี้บอกได้เลยว่าสะดวกปลอดภัยและรวดเร็วมากๆนะครับใครที่อยากเติมเกมมือถือนะครับฝากร้านไว้ด้วยกับร้าน Stella Go Plus นะฮะไปดูกัน Stella Go Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Go Plus และเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมนะเซฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่อยากจะทำการเปิดบอร์ดเกม Cabal นะครับหรือว่าในส่วนของเกมอื่นที่จะต้องเปิดบอร์ดทั้งวันนะครับสามารถที่จะใช้บริการ UG Phone ได้นะครับและมีส่วนลดด้วยนะอย่าลืมไปดูกันนะครับไปดูกันเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx X Combo นะครับวันนี้ผม nutserx นะครับจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเกรดนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม 2 กิจกรรมน่าสนใจโคตรโคตรอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะฮะไปดูกัน 3 2 1 ไป กิจกรรมแรกนะครับ Welcome Evil Tower 2 นะครับพิชิตหอคอยปีศาจลุ้นรับไอเทมสุด rare ปังนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 11 จนไปถึงวันที่ 25 ซึ่งวันนี้ผมลงนะครับก็คือวันที่ 15 และเหลือทั้งหมดเวลาอีก 10 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผู้เล่นนะครับจะต้องทำการลง dungeon Devil Tower Part 2นะครับเมื่อจบดันนะครับผู้เล่นจะมีโอกาสได้รับในส่วนของหินสีแดงอันนี้ และผู้เล่นนะครับจะต้องเอาหินต่างๆนะครับมาทำการเก็บให้ครบ 10 อัน และนำไอเทมทั้งหมดนะครับมาแลกเป็น Devil Box นะครับซึ่ง NPC นะครับจะอยู่ที่ Bonnie Ice ตัวเดิมนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับกล่องแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีโอกาสได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับ Soul Stone นะครับมีระดับเกรด1ถึง7เลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ merit ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแต่นะครับต้องลงในส่วนของดันนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะยังไม่ได้รีวิวให้ดูสำหรับการลงดันเพราะว่าตัวละครอาจจะยังไม่เก่งมากเพราะว่าดันนี้มันโหดนะครับซึ่งในส่วนของ dungeon นะครับก็คือ dungeon นี้นั่นเองนะก็จะชื่อว่า Devil Key แนะนำในส่วนของ dungeon name จะเป็น Devil Tower Part 2นะครับพลังที่แนะนำนะครับก็คือล้าน up อ่ะนะฮะแล้วก็เลเวลต้องการ190นะครับ DP แต่ตอนนี้เรา overlord แหละแต่ว่าเราลงไม่ไหวหรอกนะครับ ซื้อ AZ ที่ต้องใช้นะครับ 7M นั่นเองนะครับในการลงซึ่งก็อาจจะต้องแบบมีคนแบกสักหน่อยนะครับใครที่แบบว่าอยากจะลงนะครับก็สามารถที่มาซื้อตรงนี้ได้แต่ว่าผมลงไม่ไหวหรอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาไม่ค่อยมีเล่นนะครับและอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเวลานะครับก็อาจจะต้องติดแบบเล่นมือหน่อยนะครับใครที่แบบว่ามีเวลาก็สามารถที่จะมาเล่นได้นั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้อ่ะถัดมานะครับก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับซึ่งเราจะวางในส่วนของ Soul Stone เกรด7 6 5 4 3 2 1 ก็ได้หมดนะครับถัดมานะครับจะเป็น dungeon มาราธอนนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเพียงแค่เพื่อนๆนะครับไปลง dungeon ที่มีรายชื่อต่อไปเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะได้รับในส่วนของกิจกรรมแล้วซึ่งกิจกรรมก็คือในส่วนของนี้เลยนะครับไอเทมที่ได้รับจาก dungeon มาราธอนนะครับเมื่อพิชิต dungeon เสร็จนะครับจนถึงรอบที่ทีมงานกำหนดนะครับ อย่างเช่น 5 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งนะครับแล้วก็ลงแม่งทุกดันนะครับเนี่ยตามเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับก็ลงไปอย่างละ 5 10 20นะครับเราจะได้รับของตามนี้ทั้งหมดซึ่งมันดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปลงด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของนี้เลยนะครับ BTF 3นะครับ DX2 นะครับ Pandemonium นะครับแล้วก็ในส่วนของ Abaddon นะครับหรือว่า Tempus นะครับ DX4 นะครับอันนี้ก็เนี่ยมาลงกันได้ได้รับของไปเลยฟรีๆ10 รอบ 15 รอบ 10 รอบ 20 รอบนะครับแต่ว่ากิจกรรมก็จะหมดวันที่ 25 เช่นกันนะครับอันนี้ก็อย่าลืมนะถือว่าเอา merit มาอัพหรือว่าจะเอาในส่วนของพวก Soul Stone เกตนะครับมาทำการอัปเกรดตัวละครก็ได้นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ2กิจกรรมที่บอกได้เลยว่าเติบโตสำหรับผู้เล่นที่ขยันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะใครชอบกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับวันนี้ผมนะเซกลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปทำการฟาร์มต่อนะฮะก็พอเจมไม่ขึ้นเลยมีแต่ลดลงลดลงนะครับประมาณนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกัน บ๊ายบาย